แล้วโอ้ยากสุดแล้วโดมจริง
คุณยายเชิญเลยครับ
เอ อ
คุณยายถามว่าทำไมต้องเป็นยาย
เขาเรียกว่า
ไม่ได้ครับ
มวยถูกคู่มาก
ไม่ได้ โอเคนะครับเช็ดแววมากเลยครับ โดมพี่เลือกให้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโอ้โห
โดมอ่านนะเดี๋ยวพี่แกะให้ครับ
คุณเก่งมากจริง
สิ่งที่ คุณ ยายติ๋มต้องทำนะครับก็คือ
ครับผม เล่นเกมใบ้คำชื่อเพลงให้ศิลปินตอบครับ
โอ้โห
ปัญหาชาวกันแล้วครับตอนนี้
คุณยายติ๋มต้องใบ้ให้น้องโดมตอบให้ได้ว่าชื่อเพลงอะไรโดยที่ใช้ท่าทางแต่ห้ามพูด
โอเค
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ห้ามพูด
อ้าว
ขอแผ่นป้ายครับ
นี่อยู่ครับอยู่ที่ผมครับอยู่ที่ผมครับ โดมครับ
ครับ
ยืนหันหน้าเข้าหากัน
ครับผม
เดี๋ยวผมจะเปิดข้างหลังโดมนะ
อันนี้เริ่มใบ้แล้วเหรอครับ
ยังครับอันนี้ครับ
จับเพลงแต่ตรงนี้
ไปอยู่นี่ครับ
ต้องเพลงนี้
คุณยายติ๋มสู้นะครับน้องโดมแอบมองนะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ใช้ท่าทางครับจะให้น้องตอบว่าคือเพลงอะไร
ยายติ๋มครับมองอันนี้นะครับ ไปอันนี้นะครับ
5 4 3เปิดครับ เพลงนี้ครับ โอ้ยง่ายสุดๆโดมครับ
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมง
ถูกไหมฮะ ถูกต้อง
โอ้โห
เก่งมากเลยครับเก่งมาก
เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รับของที่ระลึกด้วยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณโดมด้วยนะครับ
เอาละครับ ขอเสียงปรบ